Hello, good morning, student in ประถม 5. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษในคาบแรกนะคะ English with Kru Nur สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ Knowing your feeling. Knowing your feeling คำว่า feeling นะคะ แปลว่าความรู้สึก Knowing ก็คือการรับรู้ Knowing your feeling ก็คือการรับรู้ความรู้สึกของคุณเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์เกี่ยวกับความรู้สึกกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ happy happy H A P P Y happy happy แปลว่ามีความสุข คำที่สอง sad sad S A D sad sad แปลว่าเศร้า เสียใจ คำที่สาม sick sick S I C K sick sick แปลว่าไม่สบาย คำที่สี่ angry angry A N G R Y angry แปลว่าโกรธ คำที่ห้า tired tired T I R E D tired แปลว่าเหนื่อย คำที่หก excited excited E X C I T E D excited excited แปลว่าตื่นเต้น คำที่เจ็ด surprised surprised S U R P R I S E D surprised แปลว่า ประหลาดใจ คำที่แปด bored bored B O R E D bored แปลว่า เบื่อ ต่อไปเรามาดูประโยคการถามความรู้สึกนะคะนักเรียนดูที่สีฟ้านะคะ เขาถามว่า How do you feel today? How do you feel today? วันนี้เธอรู้สึกอย่างไรคำว่า feel แปลว่ารู้สึกนะคะ วันนี้เธอรู้สึกอย่างไร เวลาเราจะตอบ เราก็ตอบว่า I feel แล้วก็ใส่ความรู้สึกลงไปนะคะความรู้สึกที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นั่นเองดูตัวอย่างนะคะ เขาถามว่า How do you feel today? How do you feel today? วันนี้เธอรู้สึกอย่างไรนักเรียนดูนะคะ เขาตอบว่า I feel happy. I feel happy. ฉันรู้สึกมีความสุข ค่ะ ต่อไปเรามาดูโครงสร้างประโยคการพูดถามตอบเกี่ยวกับความรู้สึกของคนอื่นนะคะ ไม่ได้ถามตอบเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเราเองแล้วนะคะนักเรียนดูนะคะ โครงสร้างประโยคมีว่า Does he or she feel แล้วก็เราก็ใส่ความรู้สึก or ความรู้สึกเป็นการถามว่าเธอคนนี้หรือเขาคนนี้รู้สึกอย่างนี้ หรือรู้สึกอย่างนี้ เวลาตอบเราก็ดูว่าประธานของประโยคที่เขาถามถึงคือผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเราก็ตอบ he ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็ตอบ she แล้วก็ใส่คำว่า feels feels ต้องเติม s ด้วยนะคะ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ และตามด้วยความรู้สึกนักเรียนดูตัวอย่างนะคะ เขาถามว่า Does he feel sick or sad? Does he feel sick or sad? ถามว่าเขาผู้ชายคนนั้นรู้สึกไม่สบายหรือรู้สึกเสียใจคำตอบเขาตอบว่า He feels sick. He feels sick. เขารู้สึกไม่สบาย ค่ะ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกนะคะนักเรียนลองอ่านดูนะคะ แล้วดูรูป แล้วลองตอบคำถามนะคะเขาถามว่า Does he feel happy or sad? Does he feel happy or sad? เขารู้สึกมีความสุขหรือรู้สึกเสียใจนักเรียนดูรูปนะคะหน้าตาแบบนี้มีความสุขหรือเสียใจข้อ A ตอบว่า He feels happy. He feels happy. ข้อ B บอกว่า He feels sad. He feels sad. นักเรียนจะตอบข้อไหนคะอ้าวหน้าตามีความสุขก็คือ ข้อ A ค่ะ He feels happy. He feels happy. เขารู้สึกมีความสุข ค่ะมาดูต่อข้อที่ 2 นะคะนักเรียนดูที่ลูกศรชี้นะคะ ที่คนผู้ชายนะคะนักเรียนดูหน้าตาของเขานะคะอ้าวเขาถามว่า Does he feel excited or sick? Does he feel excited or sick? เขารู้สึกตื่นเต้นหรือรู้สึกไม่สบายนักเรียนลองดูรูปนะคะข้อ A บอกว่า He feels excited. He feels excited. ข้อ B บอกว่า He feels sick. He feels sick. นักเรียนจะตอบข้อไหนคะ หน้าตาแบบนี้ เอาคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A ค่ะ He feels excited. เขารู้สึกตื่นเต้น ข้อสุดท้ายนะคะนักเรียนดูผู้หญิงคนนี้นักเรียนดูหน้าของเขานะคะเขาถามว่า Does she feel angry or worried? Does she feel angry or worried? เธอคนนี้รู้สึกโกรธหรือรู้สึกกังวลดูหน้าตาแบบนี้น่าจะเป็นยังไงคะ ข้อ A บอกว่า She feels angry. She feels angry. ข้อ B บอกว่า She feels worried. She feels worried. คำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนคะ ค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ She feels angry ข้อ A นั่นเอง เธอรู้สึกโกรธ ค่ะต่อไปนะคะ นักเรียนก็เอาใบงานขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้า 2 คำสั่งคือให้นักเรียนวงกลม ล้อมรอบคำแสดงความรู้สึกที่ตรงกับภาพนักเรียนดูภาพนะคะ แล้วนักเรียนก็วงกลมคำศัพท์ที่ตรงกับความรู้สึกในภาพนะคะอ้าวคงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.